มโนราแล้วก็สะพานเปรมติณสูลานนท์รถเยอะแยะเลย ถ่ายจากข้างบนเราจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบน
ข้างบน
นี่ เป็นแต่ว่า สอง ทางวน บันไดวน บันไดวน ดูข้างบนเป็นแนวคิดทฤษฎีดีๆอันนี้ก็เด่นสูงกว่าเดิม ก็ เป็นที่ เรียกว่าได้เห็น หอคอยที่สูงๆ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นดูซะหน่อย นี่บันไดวน บันไดวน บันไดวนดูข้างบน บันไดวน เป็นสูงก็ดูก็เดิม ตึก สูงอันนี้ดูรอบข้างดูเมือง รอบทิศ แต่ว่าก็ หลายๆตัวก็ แต่ว่าน้ำทะเลกินแล้ว สำหรับเด็ก น่าจะสูงแล้ว
มีแค่
ไหน น่าจะมีแค่นี้ <laughs> อันนี้ก็ดูวิวรอบนะ สะพาน เป็นติณสูลานนท์ ผ่านข้าม ไปสู่กยอ แล้วก็รอบข้าง เรียกว่า ภาพสวย น้อยคนจะได้มาเห็น มีการทำประมงมี โฮมสเตย์ เรียกว่าใครอยากพักในทะเล ก็ มาพักได้ พักได้ แล้วก็ทำให้เราได้เห็น รอบขอบข้างครับฝรั่งก็มาสร้างบ้าน อยู่บนภูสูงๆ ภูเขานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ส่วนที่ เป็นพิพิธภัณฑ์ ถ่ายให้เห็นรอบๆรอบๆทั้งหมด เรียกว่าเป็นความสวยงาม มีรถวิ่ง อะไรต่างๆให้เราได้เห็น นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิว เป็นท้องทะเล เป็นส่วนต่างๆดู เวิงวางกว้างไกล แต่ยังไม่ถึงอ่าวไทย ให้เราได้เห็นเป็นมุมสูงๆนะ ชัดเจนงดงาม สามารถที่จะ มาชมได้ อันนี้ ข้ามมาก็ จะเห็น วิวทิวทัศน์เห็น ส่วนประกอบของ ทะเลของท้องทะเลท้องน้ำ แล้วก็ส่วนต่างๆหลายๆอย่าง ใครได้เห็นก็ดีนะนำมาฝากทุกท่าน นะครับไม่ได้เห็น ประจักษ์ วิ่งได้สะดวกรถ โอ้มาแล้ว เป็นวิวเป็นวิวเป็นวิว นี่ก็คือที่ เป็นเกาะ แล้วก็ การอยู่ก็สบายนะน้ำทะเล น้ำเย็นเย็นลมทะเลโชยพัดมา แต่ว่าก็ไม่หนาวเพราะช่วงหน้าร้อนแต่ว่าตอนนี้ร้อนแต่ว่าก็ เย็นสบายนะ ก็อยากเก็บภาพเก็บอะไรให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ สะพานยาวหน่อย